โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเศรษฐีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับวันนี้ก็มีอีเวนต์นะครับเข้ามาใหม่นะครับก็เป็นการ์ดตัวละครนะครับก็เป็นการ์ดที่สวยน่ารักเลยนะครับสำหรับเจ้าการ์ดใบนี้นะครับแต่ผมว่าแต่ผมดูแล้วแม่งน่าจะปิดยากอยู่นะแม่งน่าจะพอกับพวกแบบไอ พิวพวกคิมุนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่สุ่มๆมานะ สองพันสี่ร้อย เนี่ย นะครับเนี่ย มันจะมาล็อกอันนี้เว้ยทุกคน คอปเพลิงวินเทอร์เนี่ย นะครับแม่งจะเป็นเหมือนพวกไอ้พวกคีมูนพวกพิวเลยที่แม่งจะไปล็อกใบ ใบที่แม่งไอ้นี่สำคัญสำคัญน่ะอะไรประมาณเนี้ย <laughs> เอสเนี่ยน่าจะไม่ยากอะผมว่าที่จากสุ่มๆดูแล้ว นะครับน่าจะเป็นไอเนี้ยยาก นะครับจะสุ่มก็ลองคิดดูดีแต่ว่าการน้องก็โมเดลก็สวยนะนะครับการ์ดโมเดลก็น่ารักเลยเดี๋ยวมาดูที่ความสามารถก่อนดีกว่า นะครับผมจะดูที่ตัวตำนานเลยแล้วกันนะครับจะไม่พูดถึงอีตัวอีโวแล้วกันนะครับจะพูดถึงตัวตำนานเลยนะครับเดี๋ยวมาดู skill ของตัวตำนานดีกว่าครับคือเป็นเมื่อเราตก landmark หรือว่าก่อสร้างมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายตำแหน่งที่ ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืน ก็คืออ๋อก็คือเป็นเมื่อเราตก landmark หรือสร้าง landmark ก็คือกระโดดอยู่กับที่เหรอ อ๋อประมาณนั้นเหรอไม่ใช่แปลนนะ <laughs> แต่มันเขียนมาไว้อย่างเงี้ยนะครับก็น่าจะเป็นเมื่อสร้าง land หรือตก landmark อะไรแบบนี้ก็น่าจะกระโดดอยู่กับที่ถ้าไม่แสดงผลก็จะเติบโตทีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แปลนใช่ไหมเดี๋ยวต้องไปลองเล่นดู เออแม่งเขียนมากำกวมชิบหายเลยแม่ง skill แม่งอ่านดูไม่คล้ายๆแปลนนะมีบอกเปอร์เซ็นต์ <laughs> เออแต่เดี๋ยวค่อยไปลองดูแล้วกันนะครับผมอืม แล้วก็มีเมื่อเราตก landmark ของตัว นะครับเมื่อเราตก landmark ของตัวเองนะครับมีโอกาสนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจัดโอลิมปิกนะครับดึงสี่ช่องนะครับถือว่าดีนะจัดโอลิมปิกนะครับผมเออเลือกจัดเมืองไหนก็ได้โอเคเดินโดดอยู่กับที่เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะถ้ามันมันมันจัดโอลิมปิกเนี่ย นะครับแล้วก็มี เมื่อยืนอยู่บน landmark ของตัวเองนะครับเมื่อจบ turn ของเรามีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับติดตั้ง เกล็ดน้ำแข็งนะครับก็จะไปเอาไว้ดักของเอาไว้ดักฝ่ายตรงข้ามสอง turn นะครับผมอืมก็จะติดตั้งทุกเมืองนะดูดูทรงแล้วอ่ะ น่าจะติดตั้งทุกเมืองมั้ง น่าจะติดตั้งทุกเมืองแหละผมว่าเดี๋ยวค่อยลองดูนะครับผม แล้วก็ส่วน skill ที่สอง เป็นเมื่อเริ่มเธอเมื่อเริ่มเกมนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลือกรับ skill super ของวินเทอร์นะครับป้องกันขังคุกป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับแล้วก็ป้องกัน victory นะครับมันแล้วมันป้องกันเท่าไหร่อ่ะ มีโอกาสแล้วก็อะไรเนี่ยทุกๆครั้งที่ทอยเต่าโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชาร์โลซูเปอร์สูงสุดสองขั้นอ๋อ skill เหมือนคล้ายๆนี่เลยคิมุนเลยเหมือนคิมุนเลยอีเวลาทอยแล้วชาร์โลเนี่ย สูงสุดสองขั้นนะครับเมื่อไม่แสดงผลก็เติบโตทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีเมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามหนึ่งคนเป็นตุ๊กตาหิมะนะครับก็ถือว่าโหดอยู่นะ แล้วไอ้ skill ไอ้ไอ้นี่มันช่วยอะไร <laughs> ช่วยอะไรวะ มันกี่เปอร์เซ็นต์น่ะ อีป้องกันนะ มันก็ไม่บอกนะว่าเมื่อรับเมื่อเริ่มเกมรับถ้าไม่ได้เขียนอะไรบอกอะไรนะ ไหนวะมีบอกปะ ไหนวะ มัน ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ไม่ได้เขียนบอกอ่ะแล้วก็มี costume มาด้วยนะ costume เป็นล็อกค่าผ่านทางอะทุกคน เมนเมื่อตกพื้นที่มีโอกาสหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ล็อกค่าผ่านทางนะครับ ล็อกก็เพิ่มอืมผมว่าไม่เติม costume หรอก <laughs> เปลือก ใครจะเติมก็เติมนะผมว่าตัวนี้ อืมไม่ได้บอกอ่ะเดี๋ยวต้องไปดูตอนเล่นมะ ว่า อ๋อนี่ไงนี่ไงเนี่ย skill super อ๋อป้องกันขังคุก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับเมื่อทอยเต่าผ่านฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามหนึ่งคนเป็นตุ๊กตาหิมะอ๋อ แล้วก็อ๋อแล้วแต่เราจะเลือกมีการการ การขังคุกก็สี่สิบการเอฟเฟกต์อันตรายก็สี่สิบแล้วก็มีการ victory หนึ่งครั้ง ก็น้องก็ถามว่าโหดไหมก็โหดอยู่นะแต่ก็ยังไม่สุดมากในความรู้สึกผมอ่ะ มันมันโหดแหละแต่ยังรู้สึกว่าไม่เท่าพวกคิมุนละมั้ง <laughs> ในความรู้สึกนะ นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มดีกว่านะครับแต่ว่าผมบอกว่ายากแน่นอนอีเวนต์เนี้ย ยากกับตัวนี้แหละเนี่ย เราสุ่มไป สองพันสี่ร้อย แล้วเดี๋ยวเราไปต่อดีกว่านะครับผม เราไปต่ออีก เท่าไหร่เรามี สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย อ่ะนะครับตอนนี้เดี๋ยวไปต่อดีกว่าปะเดี๋ยวค่อยมารวมอีกทีว่าเท่าไหร่ ก็ตีไปก็มีเพชรประมาณ สองหมื่น ก็ตีไปประมาณ ตีไปตีตีเพชรประมาณ สามหมื่น แล้วกันนะครับเพราะมันขาดอีกร้อยเดียวแล้วกันตีเพชรประมาณ สามหมื่น นะครับผม แล้วก็มีอะไรมาขายอ่ะ อืม อันนี้น่าเติมอยู่นะ ได้สามร้อยเพชรขั้นต่ำแล้วก็ได้แพ็คอันนี้มาเอาไว้ไปแลกแล้วก็พวกแพ็คอันนี้อืม แล้วก็มี costume อะไรมาขายด้วยถ้าใครจะเติม <laughs> เหมือนคิมุนเลย ที่เลือกตัวละครสีอะไรด้วยได้อะไรเนี่ย นะ ตัวละครก็ costume ก็แตกต่างกันที่รูปร่างตัวละคร costume อ่ะครับแค่นั้นเอง อืมถ้าใครอยากเจิมก็จัดได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่าปะ นะครับ เออแล้วก็ใครสำหรับใครที่สนใจจะกรอกโค้ดนะครับก็ยังทักมาได้อยู่นะครับตอนนี้ก็ยังรับกรอกเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะกรอกโค้ดนะครับก็คือห้าสิบโค้ดหนึ่งร้อยบาทนะครับห้าสิบโค้ดหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยโค้ดนะครับผม หนึ่งร้อยโค้ดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับกับใครที่สนใจนะครับก็ยังทักมากรอกได้เรื่อยๆนะครับจนหมดอีเวนต์แหละนะครับจนหมดอีเวนต์เลยทักมากรอกได้เรื่อยๆเลย นะครับผมโอเค นะครับเดี๋ยวว่าผมจะทิ้งลิงก์ ไอ ดี ของผมไปที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจจะกรอกนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าป่ะ มา แต่ยากอ่ะผมว่ายากอ่ะ อืมเนี่ยบอกว่าผมไม่รู้อะไรอ่ะแล้วเอสแม่งหาจากไหนวะ รวมเหรอ รวมหรือว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ สรุปมันได้หาจากอะไรวะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ อันนี้มีอะไรอ่ะอันนี้มีแต่เงา แล้วก็ แพ็กการ์ดพิเศษ ซูเปอร์แพ็กการ์ดร้านค้าแพ็กเกจ อืม ยากอยู่อ่ะ อันนี้ก็ไม่มีเหรอ เออ ยากอยู่นะ ร้านค้า แพ็กเกจ <laughs> โอ้ยยากอยู่นะไอ้สัส อัตราการสุ่มไอเทม คาถา คอปเพลิง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เงาของวินเทอร์ A บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ห่างกันเยอะนะ แต่แม่งล็อกมากค่ะ S อ่ะ ผมเชื่อเลย อืมเปอร์เซ็นต์ก็ตามนี้ทุกคนโหยาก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  ไปต่อต่อต่อ แต่ยาก นะครับผม <laughs> ไม่ไม่รู้จะโดนไปเท่าไหร่อ่ะ ยากจริง S อ่ะ โห นี่ตอนนี้ลุ้น S อ่ะ ผมว่า ลุ้น S E คอปเพลิงอ่ะ E อะไรนั่นน่ะ โอ้โห ไม่ออกเลยอะครับ ไปต่อครับ ไป มาให้หน่อย แต่การน้องน่ารักดีอยู่นะ ไม่ออกเลยจ้ะ ไม่มีรวมใช่ไหม ผมคิดว่าน่าจะไม่มีรวม S มาไหม โอ้โห S ไม่ออกเลย S เพื่อน ยากอยู่นะ ผมว่าถ้าจะสุ่มอีเวนต์เนี้ย มีต่ำๆสักหมื่นห้าแล้วกันนะครับ มีต่ำๆสักหมื่นห้า หมื่นห้ายังไม่ชัวร์ว่าจะปิดนะ โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึง อันนี้ออกยากอยู่นิดนึง แต่ว่าอันนี้แม่งออกยากกว่าเนาะ อ๋อ อันนี้ไม่ค่อยสนใจหรอกเนาะ อันนี้มาแรกก็ไม่ได้อะไรหรอกมั้ง อันเนี้ย เออ อันนี้แม่งจริงๆ น่าจะมีไอ้นี่ด้วยเนาะในแพ็คเนี้ย จริงๆ น่าจะมีไอ้นี่ด้วยนะ มีไอ้ไอ้นี่ไอ้คอปเพลิงอะนะครับ น่าจะมีไอ้นี่ด้วยอะ <laughs> แม่งน่าควรน่าจะมึงจะใส่ไอ้นี่มาก็ด้วยก็ไม่ได้เนาะ ไอ้คอปเพลิงวินเทอร์เนี่ย มึงก็ไม่ใส่มาให้ด้วยอะเพื่อน หืม เอสเพื่อน โอ้ ผมพูดเลยว่า ยากจริง จะสุ่มก็ลองคิดดีๆก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ถามว่าโมเดลน้องสวยไหมก็สวยน่ารักดีแหละ <laughs> แต่ว่า แต่ว่ามันก็ยากเกินอ่ะ อีเวนต์ทุกวันนี้แม่งทำมาแบบให้ยากจัดเลยอ่ะ เอาจริงๆแล้วทุกวันเนี้ย การ์ดทุกวันนี้แม่งจะสองหมื่นเนี่ยผมว่าประมาณนั้นเนี่ยขั้นต่ำเลยก็แบบเอาง่ายๆว่าขั้นต่ำน่าจะไม่ต่ำกว่าหมื่นแล้วอะเอาจริงๆถ้าแบบเกมเกมไม่อวยจริงๆอะนะ ก็จะมีสองหมื่นหมื่นเก้าหมื่นห้าอย่างเงี้ยก็เริ่มจะปิดยากขึ้นกว่าแต่ก่อนอะ เอาดูแม่งไม่ออกให้เลยเอสอะแล้วเอสจะไปหามาจากไหนละเพื่อน โอ้โห สุดยอดกล้วยทอดสองถุงไปเลยครับพี่ <laughs> เอสเพื่อนโอ้โหคอปเพลิง สุ่มไปก็โอ้โห หกพัน อีคอปเพลิงยังไม่ออกเลย โอ้ยมันก็ล้อเกินเพื่อน ไอ้สัตว์คอปเพลิง คอปเพลิง โอ้โห อย่างเกลือครับ คอปเพลิง โอ้โห คอปเพลิง อืม คอปเพลิงเพื่อน <laughs> จะหมื่นหนึ่งแล้วนะครับผมยังไม่ได้คอปเพลิงเลย <laughs> เฮ้ยอย่าตากำไม่มาแล้ววะไอ้สัส อย่าเลยนะเพื่อนอย่าทำร้ายกันเลย ไปคอปเพลิงมา เร็ว ศพมันมีรวมป่าวะเดี๋ยวค่อยไปดูเชื่อ มึงเชื่อเกินปะเนี่ย ไอ้สัสแล้วโอ้โหแล้วคอปเพลิงคอปเพลิงทำไม่ได้จากในนี้ครับ มีโอ้ยไม่ไม่น่าจะมีรวมนะมีแต่เติมกับไอ้นี่เปิดเปิดอีแพ็คแพ็คเติมอ่ะ เออมีแต่เติมแล้วได้ได้อีคอปเพลิงเลยแล้วก็เติมอีพวกแพ็ค A บวกอะไรของมันนะ โอ้โอ้แล้วไอ้นี่ไม่ออกด้วยนะ <laughs> นี่สัตว์โคตรยาก จะจะสุ่มก็ลองคิดดีๆก่อนนะทุกคน ยากว่ะแต่ว่ามันก็มันก็โหดนะ ไม่ใช่มันไม่โหดนะมันก็โหดนะ เฮ้ย จริงเหรอวะหมื่นหนึ่งแล้วยังไม่ได้เลยอะ จะหมื่นแล้วนะเฮ้ย อู้เกินว่ะ <laughs> พักก่อนดีกว่าเมีย แม่งแบบ สุดๆเลยอ่ะ โคตรล็อกอ่ะโอ้โหคอปเพิงไม่ยอมบอกให้เลยทุกคน จะหมื่นหนึ่งแหละ ไอ้เหี้ย โอ้โหยากมากอีเวนต์เนี้ยยากมาก โอ้โหคอปเพิงแม่งแล้วมึงมึงไม่ให้เป็น A บวกเหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนว่า A บวกแม่งว่ายากแล้ว ไอ้สัตว์ไอ้นี่ยากกว่าอีก เราเปิดหาไอ้นี่ใช่ไหมไอ้ตุ๊กตาเนี่ย โอ้โห ตอนนี้ยังตุ๊กตาก็คงยังไม่หวังมากครับอีคอปเพิงยังไม่สักอันเลยหมื่นหนึ่ง <laughs> ยอมใจปะ จะได้ปิดบรีวิวไหมเนี่ย โอ้ได้มาหนึ่ง แต่มันก็ยังไม่ค่อยน่าชื่นใจอ่ะ เพราะว่าคอปเพลิงมันออกยากอ่ะทุกคน ผมไม่ได้ตื่นเต้นเลยนะ ผมอยากได้คอปเพลิงนะ เอาจริงๆแล้ว ได้อันนี้มาก็เฉยๆอ่ะ <laughs> เพราะว่าเป็นคอปเพลิงยังไม่ได้สักอันเลย อ๋อ สภาพ <laughs> นี่นั่นโคตรยาก มึงจะใส่คอปเพลิงมันอยู่ในนี้ด้วยก็ไม่ได้เนาะ ไม่ได้ครับ ได้มาใบเดียว ล็อกมากเลย โอ้ ล็อกเกินว่ะ โอ้ เพื่อน สุดเกิน สุดจัด โอ้ เปิดของดองดีกว่าปะ เปิดของแถมดีกว่าปะ มันเกินไปปะวะ <laughs> เกินไปปะวะ ขอเขาเปิดสักอันหนึ่งได้ปะ จะได้มีกำลังใจสุ่มต่อ ขอละ นะ จี เอ็ม จ้าใจร้ายกับเราเลย ขอเพิ่มไหมจ๊ะ ขอเพิ่ม S S โอ้โห ยากมาก <laughs> ไอ้สัตว์เอาไงดีวะ ลองสุ่มดูอีกนิดได้ไหม โอ้ยไม่ได้สักอันเลยอ่ะ อุ้ยมาแล้วหนึ่ง มาแล้วมาแล้วโอ้ยตกใจหมดเลย ไปต่อครับ โอเค มาสองอันเลยปะล่ะ โอ้โหมายังยังแต่มาเดียวก็โอเคว่าชื่นใจขึ้นมานิดนึงวะ เพื่อน ไป คอปเพิงคอปเพิง <laughs> แต่ผมว่าอย่างต่ำมีหมื่นห้านะ ทุกคนจะสุ่มอ่ะ มีหมื่นห้านะ เชื่อแม่งยากจัดเลยอ่ะคอปเพิง กับมันมีให้เติมด้วยนะ ถ้าใครขาดคอปเพิงอ่ะสามร้อยกว่าบาทแล้วไม่รู้ โอ้พี่ พี่ก็ออกยากอยู่นะพี่ อ๋อ คอปเพิงมา เร็ว ไม่ออกให้กูเลยอ่ะเพื่อน คอปเพิง ออกมาเดียวแล้วไปก็เงียบหายไปเลย <laughs> ห้าหมื่นสองแล้วครับ ไป ขอบเพลิง โอ้ไม่ยากว่ะ ขอบเพลิง เออมาแล้วเว้ยสองอันขาดอีกอันนึง โอ้แต่ว่านี่ยังขาดอยู่ <laughs> สรุปสรุปไอ้ที่เราไม่อยากได้แม่งยังขาดอยู่มีห้าใบ <laughs> ไอ้ครบเพลิงจะมาวางครบแล้วเว้ยไอ้สัตว์แล้วทีนี้แม่งอันนั้นยังไม่ครบเลยทีเนี้ยเอาไงดีวะกู <laughs> เฮ้ยสุ่มไปสุ่มไปครบเพลิงขาดอีก แล้วทีนี้แม่งจะไม่ขาดครบเพลิงอันนี้อาจจะไปขาดไอ้นี่ก็ได้ขาดขาดเอธรรมดาก็ได้อย่างเงี้ย ครบเพลิงไหมเพื่อน ไม่ออกครับ ครบเพลิงสุ่มไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยแต่ว่ามันก็มาติดอยู่นะจะหมื่นห้าจะหมื่นห้าแล้วอ่ะ ผมก็เยอะผมว่าอย่างต่ำผมว่าคนมีหมื่นห้าทุกคนยากยากเหมือนกันอีเวนต์แนวเนี้ยดูเลยแม่ง อีเวนต์ถ้าเป็นแนวเนี้ยยากคือแบบมีวัตถุดิบเพิ่มขึ้นมาอีกชิ้นนึงเพื่อเอาไปแลกเป็นตัว เอส อ่ะยากแบบเนี้ยเหมือนพวกพิวพวกคิมูนอย่างเงี้ยเออ โอ้ยังครับยัง ครบเพลิงแม่งเมื่อกี้มาสองอันแล้วครับ ขาดอีกอันหนึ่งครับตอนนี้ ตอนนี้กำลังจะจะหมื่นห้าแล้วนะครับ อือหือ มันจะล่อสองหมื่นจริงปะ ถามจริง แต่มันก็ยากอะจริงก็พอๆกันแหละกับพวกอีเวนต์คีมูนอะไม่รู้อาจจะยากกว่าก็ได้ แต่ก็อยู่ที่ดวงอะผมว่า โอ้โหแม่งไม่ออกให้กูเลยเพื่อน โอ้ยมึงก็ยากเกินมาหน่อยพี่ เร็ว มา โอ้โหไม่ออก ไปเฮ้ยหมื่นเท่าไหร่แล้วเนี่ย ตุ่มเพลินแล้ว โอ้ยไปขอเพิ่ง พอแล้วมั้งผมว่าลองไปเปิดของดองก่อนดีกว่าเผื่อได้ปะ ลองไปเปิดก่อน เดี๋ยวเผื่อมีคอปเพิงโผล่มาอันหนึ่งขาดอันเดียวตอนนี้ขาดคอปเพิงอีกเดียวแต่ว่า อีการ์ด A เราก็ขาดอยู่นะ ไอ A เนี่ยเพิ่งได้ห้าอันเองเอาไปแลกเมื่อกี้แม่งไม่ค่อยได้เลยสรุปมันจะล็อกอันไหนกันแน่วะ แต่ว่า A บวกไม่ออกเลยนะ ไอ A นั่นน่ะ อี A ตัวนั่นน่ะ S S S อู้สรุปอีนี่ก็ไม่ออกเหมือนกัน เดี๋ยวไปเปิดอันนี้ก่อนดีกว่าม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 าทีนี้มาเพื่อนไอไอมึงอันนี้มากูอยากได้มึงแล้วเพื่อนเพราะว่าตอนนี้เราขาดครอบเพลิงอยู่ แค่อันเดียว มาโอ้โหแม่งไม่ออกมาเถอะเพื่อนเงาอะเงามาเหอะมาเงามาเงาเออสวย มาหกใบละเงา เจ็ดใบละโอเค แปดไหมไม่แปดครับเหมือนมันจะเด้งขึ้นเลยนะทุกคนตอนที่เรามันขึ้นอะเจ็ดแล้วตอนนี้ครับ ยังเจ็ดอยู่ครับ ต้องสังเกตดีครับเปิดฟับแปดครับได้ใบนี้ได้ นั่น เก้าไม่เก้า มา ปั๊บ ไม่ครับยังไม่ได้ เก้าก็ยังอยู่ครับยังไม่เก้า เก้าไหมไม่เก้า เก้าไหม ไม่เก้า เก้าหรือเปล่าก็ยังคงไม่เก้าอยู่ดีครับผม อืมไม่ได้ มาเฮ้ยมา ไม่ได้อีกแล้ว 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 มาให้หน่อยเฮ้ยมา โอ้โหยังไม่มาครับเมื่อกี้ยังออกดีๆอยู่เลย โอ้ยมามาเร็วๆเพื่อน อืม อะไรวะไม่ออกเลยอ่ะ เฮ้ย เพื่อนมาให้หน่อย เร็ว โอ้ยอันนี้ขาดสอง อันนี้ขาดสองแล้วก็ขาดอีนี่คาถาหนึ่งอันครับทุกคนก็จะปิด มาสุ่มต่อครับตอนนี้ก็ หมดไปที่หมื่นหมื่นหมื่นกว่าๆแล้วอ่ะไม่รู้หมื่นเท่าไหร่เหมือนกัน ไป คาถา คาถาไม่เพื่อน ไม่ออก ขอคาถาหน่อยอุ้ยเชี่ยหมื่นหมื่นเท่าไหร่แล้วอะ หมื่นเจ็ด <laughs> อุ้ยเจ็บโอ้ย ล้มละลายแน่จะสองหมื่นแล้วว่า คาถา นี่อย่าอย่าสุ่มนะถ้าเพชรน้อยอ่ะผมว่าเพชรหมื่นหนึ่งแม่งก็ยังไม่น่าสุ่มอ่ะ จริงแม่งไม่อยากให้ทุกคนแบบมามาเสียเงินเติมอีกเยอะเพื่อที่จะอยากให้มันปิดอ่ะ แล้วแม่งถ้าเติมแล้วไม่ปิดอ่ะแม่งโคตรเสียความรู้สึกเว้ยแม่งแทบจะอยากเล่นเกมอะอะไรประมาณเนี้ย จริงเอออันนี้มาหนึ่งแล้วขาดอีกอันเดียวครับตอนนี้เราสุ่มหานี่ครับคาถา คาถา ไอ้ห่าตอนนี้ลุ้นที่คาถาครับถ้าคาถามานี่น่าจะจบ ปั๊บไอ้เหี้ยคาถาไม่ออกโอ้ยไม่ใช่คาถาครอบเพลิง <laughs> ครอบเพลิงเพื่อน ไม่ออกครับเมื่อกี้มึงยังออกอยู่ดีอยู่เลยเพื่อน โอ้ย เออเรียบร้อยครบเพลิงมาเออครบแล้วนะครับเดี๋ยวไปแลกกันนี้ต่อ น่าจะปิดแล้วล่ะมั้ง มาสิบไม่ได้โอ้ สิบ ไม่ได้อีกแล้วได้ไหม โอ้โหยังไม่ได้อยู่มึงจะบอกนะมึงจะไม่ได้แล้วกันเลย เฮ้ย ไม่เอานะอย่าเล่นลิ้นกับกูนะเพื่อน โอ้โหไม่ได้ มา โอ้โหแม่งก็ยังไม่ได้ ไม่หาขาดอีกอันหนึ่ง โอ้ ไปไปไปเปิดอันนี้ก่อน มาให้ใบหนึ่งจบเลย เงาอ่ะมาให้ใบหนึ่งจบเลย เอาไปมาทำไมไม่เงามาล็อกวะ <laughs> ตอนแรกไม่ออกโคตรดีอ่ะสุ่มไปสองพันได้มาสี่เงา อ่าเรียบร้อยครับ ปิดแล้วไม่ต้องไปสุ่มแล้ว เดี๋ยวสุ่มเล่นก็ได้มา สุ่มเล่นไป ไปครับได้แล้วครับ ก็อู่ค่าเสียหายก็โอ้ยเยอะอยู่นะสองสองหมื่นกับสองหมื่น โอเคนะครับ ได้มาแล้วนะครับสำหรับน้อง วินเทอร์นะครับผม ไป มึง โคตรยากเลย โดนไป ประมาณหมื่นเก้าครับ โดนไปประมาณหมื่นเก้า ก็ เจ็บหนักอยู่นะครับ ก็เจ็บหนักอยู่ <laughs> เจ็บหนักอยู่ครับ ก็โอเคนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะขอโค้ดนะครับ ก็ยังทักมาได้เรื่อยๆนะ ก็คือ ห้าสิบ โค้ดหนึ่งร้อยบาทนะครับ หนึ่งร้อยโค้ดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ก็ยังทักมาได้เรื่อยๆนะครับผม ก็ยังรับตลอด โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันคลิปรีวิวนะครับทุกคน บ๊ายบาย ไปละครับ